สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพง สุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเบิ่งคลิปวิดีโอค่ะ ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องคะซอยกันเบิงซอยกันแชร์เบิงยามใดก็แชร์ยามนั้นเพิ่นว่าเนาะเบิงตอนใดก็แชร์ตอนนั้น ขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้องคะเว้าถึงการเบิ่งคลิปวิดีโอนี่พี่น้องคะเว้าถึงความปังความดัง ความแฮงของการติดตามเบิ่งคลิปวิดีโออีหล่าอุ๋งอิ๋งแน่ หรือว่าเป็นพ่อโจ บอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่จังซี่นะคะ ถ้าเว้าเรื่องอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยบ่ว่าจะออกเพลงใดมาบ่ว่าจะถ่ายคลิปหยังความปังความแฮงชั่วโมงนี้ยกให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โดยเฉพาะคลิปเด็ดๆต่างๆ ถ้าเป็นเพลงเนี่ยต้องติดหนึ่งมาแรงเนาะอย่าว่าแต่อ่าเป็นเพลงพี่น้องขนาดขึ้นเครื่องบิน ก็ยังติดหนึ่งในมาแรงว่าซั่นบัดตานี้มาเบิ่งคลิปนี้พี่น้อง คลิปพ่อโจเพิ่นเนี่ย เมื่อคืนเนี่ย ไปวัดหัวลำโพงไปทำบุญพี่น้อง คลิปทำบุญกะติดมาแรงพี่น้องคะนี่เป็นเทื่อที่สามแล้วเด้ที่บอสโจไปทำบุญที่วัดหัวลำโพง เนื่องจากว่าที่แรกนั่นไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดเนาะก็ไปจกไหไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหมานซะแล้วพี่น้องคะโชคดีอ่าพา เอฟ ซี โชคดีไปตามๆกันเว้าไว้ ถ้าโชคดีสิกลับไปอีกเทื่อ กลับไปทำบุญอีกเทื่อที่สองกลับไปทำบุญ จกอีกล้วงไหอีก เอ้าพี่น้องก็คือสิแม่นคักแท้ล่ะเทื่อที่สองบอกว่าถ้าโชคถ้าหมานอีกสิกลับไปเทื่อที่สามหมานบ่คะพี่น้องหมานว่าซั่นอีหยังคือสิมาตรงคักตรงแน่แท้เลขมีบ่อึดบ่อยากจักเท่าใดโตก็คือสิแม่นแท้แม่นบ่พี่น้อง เลยต้องกลับไปเทื่อที่สามกลับไปเทื่อที่สามเทื่อนี่จอบทาซะแล้วพี่น้องบัดตานี่ผู้ใดก็ทาเบิ่งผู้ใดก็ทาเบิ่งผู้ใดก็ทาเบิ่งเพิ่นไปมื้อคืนเนาะเพิ่นไปมื้อคืนนี่ ปรากฏว่าออกคลิปมาพี่น้องก็เบิ่งแม่นบ่คะพี่น้องบัดตานี่ล้วงไหจกไหคือเก่า มีสองไหเด้ค่ะเที่ยวนี้ได้ตัวใดแน่ไหแรกไหแรกว่าซั่นเก้าหกสี่กับเก้าห้าไหที่สองจับเทื่อเดียวหนึ่งศูนย์เก้าเพิ่นว่าแล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักกะซื้อนำเพิ่นถ้าบ่มักกะผ่านพี่น้อง เสี่ยงโชคแล้วแต่ดวงแล้วแต่มัก คนมักกะซื้อคนบ่มักกะผ่าน แม่นบ่คะ เสี่ยงโชค มีได้มีเสีย ผู้บ่เสี่ยงบ่เสียเลย แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เลยเหมือนกันคือว่าเนาะเพราะฉะนั้น แล้วแต่มัก อย่าว่างมงายพี่น้อง แล้วแต่มัก อ่า ถ้าพี่ถ้ามัก พี่น้องก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ถ้ายังมีขายอยู่ คือว่าเนาะ ก็ซื้อไว้ตามกำลังเฮา ส่วนเพิ่นนั่นพี่น้องคะ เทกองอะยะเลยนะคะ <laughs> กำลังเพิ่นพี่น้อง กำลังเพิ่น บุญบารมีเพิ่น อ่า นะ เทกองอะยะเลย กะด้วยการทำบุญแน่เนาะ อยากซื้ออยากสนับสนุนซอยผู้เพิ่น อ่า แนมบ่เห็น อ่า เพิ่นก็เหมายกแผงมา นอกจากนั้นเพิ่นก็เหมาเอาโตที่เพิ่นจับได้นั่นละพี่น้อง ก็ตามกำลังของบอสโจเพิ่น ก็มาเทกองอะยะให้สอนนุชเบิ่ง จนความดันสิขึ้นคือว่าเนาะ <laughs> บ่เคยซื้อหลายปานนี้จักเทื่อว่าซั่น อ้าว กะลางเทื่อก็บ่ฮู้ล่ะกองอยู่นั่น อาจจะมีหลายล้านกองอยู่ก็ได้คือกันนะคะ ก็ต้อง ก็น่าจะโชคดีอยู่นะคะ พี่น้องจะน้อยจะหลาย อันนี้เฮาบ่ฮู้ แต่น่าจะโชคดีอยู่ ก็ถ้าถามว่าอยากให้เพิ่นถูกส่ำใด ก็อยากให้เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งพู้นล่ะพี่น้องคะ ก็สาธุนำเพิ่นเนาะ เอาสาธุ ผู้มีกำลังซื้อหลายเพิ่นก็ซื้อหลาย เฮาก็ตามกำลังเฮาเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเอานะคะ ใช้วิจารณญาณในการเบิ่งในการรับชมนะคะ ตามกำลังตามความมัก ผู้บ่มักผ่านนะคะพี่น้อง แต่ว่าเว้าเรื่องคลิปนะคะ ที่ว่าไปทำบุญไปจกไหไปล้วงไหน่ะ ติดมาแรงพี่น้อง สิบแปดในมาแรงทาง YouTube YouTube มีเป็นล้านๆช่อง คลิปแต่ละมือแต่ละคนลงเนี่ย มันสิตำล้านคลิปบ่ล่ะพี่น้องคะ แต่ติด สิบแปดในมาแรง ณ ตอนนี้นะคะพี่น้องแม่นบ่ล่ะ บ่แม่นเลื่อนขึ้นอีกแล้วบ่ เพราะว่าตอนหาโมงแลงนะพี่น้อง สาวน้ำยืนเบิ่งอยู่เด้ ตอนหาโมงแลงนะยังอยู่ สิบเก้า ในมาแรง แต่ว่าตอนนี้เนี่ย แต่ว่าตอนนี้เวลาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ณเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทียอดเบิ่ง สองแสนห้าหมื่น กว่าวิว ติด สิบแปด ในมาแรงทาง YouTube ค่ะ ป๊าด พี่น้องเอ่ย มาคือปัง มาคือคักแท้ อันขนาดคลิปทำบุญ พี่น้องจอบทาหยังนี่ เบิ่งซอยกันเนี่ย จอบทาเบิ่งเพิ่นทำบุญหรือว่าจอบทาเบิ่งเพิ่นจกไหคะ ผู้ใดก็อยากได้ตัวดีคือว่าพี่น้องเข้าใจอะ เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ สะออนคลิปนี้พี่น้อง ติด สิบแปด ในมาแรงทาง YouTube ก็เลยว่า อุ้ย เว้าจักหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้องเอ่ย ความปังความแห้งเนาะ หรือว่าพี่น้องรอคอยโตโชคโตหมาน โดยความ โดยความหวังอ่าโดยความเชื่อมั่นนำเพิ่นหรือจั่งใดหรืออยากลุ้นเบิ่งหรืออยากเบิ่งว่าเอ๊ะเพิ่นซื้อเนี่ยสิตรงกับใจเจ้าของบ่อิหยังจั่งซี้แม่นบ่คะด้วยหลายๆเหตุผลพี่น้องที่คนเฮาแวะเวียนมาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้เฮ็ดให้คลิปที่เพิ่นไปทำบุญนี่นะคะเพิ่นใส่ชื่อคลิปว่าอยู่ในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องสิดันขึ้นไปอีกบ่คะนี่พี่น้องให้ติดอันดับมาแฮงสูงขึ้นบ่คะงวดที่สามสิหมานบ่น้อเพิ่นว่าใส่คำถามไว้ทำบุญวัดหัวลำโพงจุดจุดโชคหมานนำกันสุคนครับเพิ่นว่าสาธุเด้อเนาะอ้าวใส่จุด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 ไปอีกนะคะตอนนี้ แฮชแท็ก สิบแปดในมาแรงเรียบร้อยนะคะสุดยอดบ่พี่น้องคะสุดยอดแฮงเพราะฉะนั้นบ่แม่นแค่คลิปอีหลาอุ๋งอิ๋งแต่ว่าคลิปจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงในหลายๆคลิปนะคะพี่น้องคะเฮ็ดให้เฮาเห็นว่าอู้ปรากฏการณ์ซุมื้อนี้แปลกอีหลีพี่น้อง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเหนียวแน่นจริงๆหรือว่าผู้ใดที่ <laughs> ที่มักโตโตโชคโตหมานนำกันนี่เนาะอุ้ยเนาะสุดยอดมากนะคะคลิปนี้ลงบ่ทันพอมือเลยค่ะพี่น้องนี่ยังไม่ข้ามวันเลยนะคะยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยติดสิบแปดในมาแรงแล้วพี่น้องว่าจะขยับขึ้นไปอีกบ่คะเนี่ยสาวน้ำยืนว่ามีโอกาสขยับขึ้นไปอีกอยู่นะคะนี่เพราะว่าผู้ลางคนยังบ่ทันได้เห็นก็มีพี่น้องคะยังบ่ทันได้ตัวดีนำหมู่นี่ก็อาจจะเข้าไปเบิ่งแม่นบ่คะก็เข้าไปเบิ่งไปดันได้นะคะไปเบิ่งนำกันที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเพื่ออันดับจะขยับขึ้นไปอีกจังซี่เนาะแต่ก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สาวน้ำยืนเอามาเว้าสู่ฟังนี่ว่าขนาดเพิ่นไปทำบุญเพิ่นจกไหก็ยังติดสิบแปดในมาแรงก็คือเป็นความปังเป็นความดังนะคะที่เฮาเห็นกับการติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะส่วนเรื่องการเสี่ยงโชคย้ำอีกเทื่อนึงค่ะใช้วิจารณญาณในการเบิ่งพี่น้องใส่จักรยานปั่นเบิ่งดีๆพี่น้อง <laughs> ปั่นเบิ่งดีๆว่าซั่นบ่เสี่ยงบ่เสียนะคะเสี่ยงมีทั้งเสียและได้อ่าเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับใจพี่น้องเองเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืนนะคะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับ กับการล้วงไหของหนุ่มโจที่อยู่ตรงนี้ครับ ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เสี่ยงทายพี่น้องอย่าคิดหยังหลายครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆมันๆปังๆนำกันสุขุสุขคนเพื่อไอ้ไข่ให้โชค หรือหลวงพ่อท่านใจให้โชคอยู่ในหมองนี้ครับ ถือว่าความน่าจะเป็นมันหน่อยได้พี่น้องครับ ความน่าจะเป็นมันน้อยมาก ให้คิดแค่ว่าเสี่ยงดวงเสี่ยงทายจะไปคิดหยังหลายหรือถ้าซื้อก็แนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อ ความน่าจะเป็นมันน้อยมากที่จะถูก ศูนย์ ศูนย์ฮอตเก้าเก้าเนี่ยมันต้องร้อยประตูครับถูกแค่ประตูเดียวความน่าจะเป็นมันน้อยมากฉะนั้นก็คือแค่เสี่ยงดวงเสี่ยงไทยมวนๆไปน้ำกัน เนาะ เอาเสียนนตัวเป็นผู้จับไหเขามางวดที่แล้วงวดแรกมีแค่ไหนี่ งวดที่สองไหนี่ อันนี้งวดที่สามมีสองไหเลยแสดงว่าเพิ่นอาจจะให้เฮาจับทั้งสองไหฉะนั้นเฮาสิขอจับทั้งสองไหพี่น้องคงบ่ว่ากันเนาะครับเพราะว่าบ่เนี่ยมาพอสองไหจังซี่แสดงว่าบ่เนี่ยเพิ่นอาจสิ ดวงมาแบบนี้ก็แล้วกัน
เอาให้ได้ก่อน
เอาไหเล็กก่อนนี่ไหแรกเอาอันนี้ไหนี้ก็จะเป็นจากศูนย์ถึงเก้าเนาะ
อ่ะ
เห็นบ่
แม่น
เออ เด้อ โชคกันมันเด้อ ขอให้ ฮะ เราจะจับนะครับ สามตัวก่อนนะครับ สามตัวก่อนอ่า สามตัวนะครับ ตัวแรกคืออะไรนะฮะ เก้าครับ
เก้า
เก้าครับ คือเก้านะครับอ่าเดี๋ยวขยับกล้องมาใกล้ๆก็ได้อ่า เก้านะครับ
สามตัวเนาะ
สามตัว
เออได้แล้วเก้า
มือโศกมือหมันตัว เอา หกครับ
อืมโอ้สวยสวยสวย
เก้าหกนะฮะ เก้าหก เอา
ตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง เก้าหกนะฮะอีกตัวหนึ่งครับนี่คือ สี่ครับ
มักมัก
สี่ครับ สรุปว่าสามตัวแรกเก้าหกสี่ อ้าวเลขสองตัวไปเลย
สามตัวพันไปแล้วครับ
อ่า เอาเด้อทางใส่ เลขสองตัวนะครับ สองตัวล่างสิ มันออกในทั้งล่างทั้งบนนั่นแหละ สองตัวนะครับตัวแรกครับจะเป็นอะไรครับ เก้าอีกแล้วครับปาดเก้าผู้ไหลเดี๋ยววะ เก้านะครับ เก้านะครับ
ตัวขึ้นไปอยู่มาตัว
เก้านะครับ นี่ขีดเป็นข้างล่างคือเก้าครับ อันแรกเก้าหกสี่เนาะ เฮงๆมันๆเด้ออ้าว มางวดแรกศูนย์หาเนาะ งวดที่สองเป็นเท่าไรก็มาหนึ่งหา
ห้าสาม
หาสามสามหา เราจับไปแล้วตัวแรกเก้าเนาะตัวที่สองครับ
ห้าครับ
ห้าครับ เก้าห้าครับ สรุปว่าเก้าหกสี่กับเก้าห้า สาธุ เฮงเฮงมันหมานเด้อเอา บัดนี้ ไหนี่ท่านบ่จับก็บ่ได้เพิ่นเพิ่นว่ามาเพิ่นมาตั้งแล้วแล้วในไหนี้ จะเป็นเลขที่เพิ่นเขียนไว้ครับทั้งสองตัวสามตัวเลยเราจะจับแค่ลูกเดียว นั่น
ได้เลขยังก็เอา
ได้เลขหยังก็เอาสันบ่จับอีกก็สิค่าใจได้เห็นบ่เอา
เออว่าบ่บ่ล้วงไหนี่ดิ
แมน
เพราะว่าพระพระโศกทั้งสองไหแล้ว
แมน ครับ
เอา
เอา
หายไง หายไงจับตัวเดียววะ
ปาดเก่าหาไม่คืองามเถอะวะ เก้าห้าสวยมาก เอา เฮงๆเด้อ มันมีทั้งทั้งสามตัวทั้งสองตัวครับอันนี้จับครั้งเดียวพอ
ได้ยังก็ตามเต้เอา
เป็นแต่มีเก้ามีหาวะเดี๋ยวให้รุ่นก่อนนะ อันนี้เป็นเลขสามตัวนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าครับ เก้าอีกแล้ว
อืม
มีเก้าอีกแล้ว หนึ่งศูนย์เก้าครับ
เลขมันหันลงข้างล่าง
หนึ่งศูนย์เก้าครับ
ว้าวเต็มเต็มเลยสวยสวย
ขอให้โชคดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยแพงทั่วโลกทั่วประเทศขอให้โชคดีครับ ไอ้ไข่บอกโชค
เก้า
เพื่อ
หกสี่
ไอ้ไข่กับหลวงพ่อท่านใจเพิ่นให้โชคหรือนุ่มโจให้โชคพี่ให้โชคน้อง พี่น้องเฮา โชคโชคมันๆครับเดี๋ยวเฮาไปทำบุญต่อ